สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหก คลิปนี้แอดมานำเสนอแนวทางของหลวงพ่อปากแดงกับปกเขียวนะคะ ของปกเขียวแอดจะให้ดูงวดที่แล้ว ปกเขียวหน้าปกแน่มากเลย จะเข้าได้ สองถึงสาม ตัวด้วยนะ งวดที่แล้วมาที่สี่กับแปดนะคะ หน้าปก รอรอชมงวดนี้ว่าจะให้ตัวไหนนะคะ จะมีของหลวงพ่อปากแดงด้วย เดี๋ยวจะนำเสนอยาวๆกันเลย อ่า ปกเขียวงวดนี้ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน้าปกให้เด่นที่ สาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า นะคะ ต่อไปหน้าแรกเลย หน้าแรกตรงนี้ เซียนเลขให้เด่นที่เก้า เก้าจะมี สอง เก้า สาม เจ็ด เก้า หก เก้า สาม เก้า หก นะคะ สามมา สาม สอง สาม สี่ ค่ะ แล้วก็มีเสือตกถังตรงนี้ให้ล่างที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด นะคะ ดีสุดยอดให้บนสามล่างค่ะ ให้ให้เด่นที่สามบนล่างเลยค่ะ มี สาม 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 ห้า สาม เก้า สาสายฟ้าผ่าให้บน หก หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก แปด ค่ะ ล่างมี สี่ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ประมาณนี้ค่ะ อ่า ต่อไปหน้านี้เบอร์ชัวร์จริงบนที่แปดค่ะ ล่างที่หนึ่ง แปด สาม แปด เก้า หนึ่งก็มี หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เลข แม่นบนงวด สิบหก เมษายนนี้ให้ที่สามนะคะ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เก้า สามตัวก็จะมี ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สาม หก สอง สาม เก้า ค่ะ เลขเข้าตางวดนี้ให้วิ่งที่ หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ค่ะ สายน้ำ นำโชคให้ ห้า ห้า สาม ห้า หก ห้า เก้า สองล่างนะคะ สอง สาม สอง หก สอง ศูนย์ ค่ะ ประมาณนี้ ต่อไปหน้านี้ ซอง วี ไอ พี เลขเฉียบขาดให้บนที่ สาม สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เจ็ด ค่ะ ม้าวิ่งบนวิ่งเก้ามาแน่ เก้า สี่ เก้า หก นะคะ ล่าง สาม ค่ะ สอง สาม ศูนย์ สาม ค่ะ ตรงนี้อาจารย์ดอกรักให้บน เก้า นะคะ ล่าง สาม อ่า ประมาณนี้ค่ะ โล่รางวัลให้บนที่ สอง เจ็ด สอง สาม นะคะ ล่าง ศูนย์ ค่ะ เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ค่ะ อ่าหน้านี้หน้านี้ของปก หวยลัดคู่เด่นสามเก้าค่ะเด่นสุดสามนะคะ เซียนฟันธงชุดบนให้หกค่ะหกศูนย์หกสี่หกสองหกเก้าค่ะ แปดล่างค่ะสี่สามสมัยให้เด่นที่สามค่ะ สามศูนย์สามหกสามห้าหกห้าค่ะ เลขมงคลชัยค่ะให้บนสองสี่ค่ะ ล่างให้สามกับหกนะคะ ใครชอบก็แคปได้นะคะหนึ่งสองสามสี่ค่ะ อ่าไปเร็วๆเลยหมูเซียนค่ะ ให้เด่นที่เก้านะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า แปด เก้าค่ะด่วนเก้าสิบเก้าให้วิ่งสามบนค่ะ สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามเก้าค่ะคนชี้โชคค่ะ ให้ที่สองค่ะบน ล่างให้ที่แปดค่ะกระต่ายทองให้บนที่เก้าล่างที่สามค่ะโอเคนะคะ ไปต่อเลยหน้านี้ค่ะ รวมห้าอาจารย์ค่ะ ให้บนเก้าค่ะศูนย์ เก้า สี่ เก้านะคะล่างสามค่ะ ชัยสิทธิ์มหาชนค่ะให้วิ่งที่สี่ค่ะศูนย์ สี่ สาม สี่ หก สี่ค่ะอ่า ประมาณนี้ค่ะปักหลักสิบล่างค่ะมีสามมีหกมีศูนย์ค่ะ ป๊อบช้างแก้วค่ะเด่นสามค่ะล่างเก้าค่ะแคปได้แคปค่ะ ต่อไป เลขแม่นล่างให้ที่สามค่ะสามสอง สามสี่ สามหก สามแปดค่ะเลขรับร้อยให้ที่แปดค่ะ เลขแม่นบนค่ะข้างล่าง ให้ศูนย์ค่ะ แม่นล่างให้ที่สามค่ะชุดเสียบการ์ดเหนือหกค่ะใต้เจ็ดนะคะ อ่า ต่อไปหน้านี้ค่ะ รวยเลขเงินล้านค่ะให้ชุดเดียวสามค่ะ สามสองค่ะ ยอดมหาเฮงค่ะบนให้ห้ากับหกค่ะ อ้าวตรงนี้ขวัญใจคนยากค่ะแคปได้แคปค่ะ เพชรสิงห์ค่ะปักหลักสิบบนค่ะมีศูนย์มีสี่มีหกค่ะ วิ่งศูนย์ค่ะศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ ตรงนี้ซุปเปอร์แมนค่ะบนศูนย์ค่ะ โชครวยค่ะตรงนี้ค่ะบนล่างสองค่ะสองสามสองหกค่ะ อ่าต่อไปหน้าต่อไปค่ะไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ท่านไหนชอบหน้าไหนก็แคปไล่แคปได้เลยนะคะแอดให้แคปนะคะ ขวัญใจคนเสี่ยงข้างงวดนี้มียอดชาย มีเพชรแท้ซุปเปอร์เฮงค่ะ บอกบนที่หนึ่งนะคะ เพชรแท้ให้เก้าบนนะคะ ล่างเจ็ดนะคะ อ่า ต่อไปหน้านี้เลยค่ะ เศรษฐีค่ะ เลขเศรษฐี ให้ที่สาม สาม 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 สี่ สาม เจ็ดค่ะ ยอดแม่นให้ห้ากับแปดค่ะ ข้างล่างค่ะ สามซ่าค่ะ ซับในซองค่ะ อ่า หน้าต่อไปค่ะ อืม เลขเฉียบขาด วี ไอ พี ค่ะ เก้า สั่งลุยสามค่ะ บนที่สามนะคะ มั่นใจอีกแล้วจอมขมังเวทเก้าค่ะ ล่างห้าค่ะ เซียนเก่งค่ะ อาจารย์ดังหน้านี้ค่ะ แคปได้แคปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ต่อไปหน้านี้ค่ะ ของปกเขียวนะคะ หวยแก้วค่ะ บนที่หกล่างที่เก้าค่ะ เต่าแดงค่ะ สองห้าสาม ห้าสามห้าหกค่ะ ตีทรงพลังสี่กับศูนย์ค่ะ มั่นใจเกินร้อยสามค่ะ ดาบธานีชัวล่างค่ะ แคปได้แคปหลักสิบบนค่ะ มีสามมีสี่มีห้ามีเก้ามีศูนย์ค่ะ เสียงเริ่มหายแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ท้ายปกค่ะ แคปได้ใครชอบแคปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ต่อไปเซียนเจ้ามือหน้านี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ อ่า ท้ายปกต่อไปเป็นของอาจารย์หลวงพ่อปากแดงนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่รองวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หน้าปกงวดนี้ มีสี่ มีเจ็ด มีแปด เลขน้ำตาเทียน เจ็ด ค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ ตรงนี้ก็ห้า หก เก้า มีหก เก้า หก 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 เจ็ด แปด เก้า แปด หก แปด เจ็ด นะจ๊ะ อ่า หน้าแรกเลย หลวงพ่อมาแรง หกศูนย์ หกสี่ เจ็ดหกศูนย์ นะคะ สองหก สองสอง สองสาม นะคะ อืม ต่อไปค่ะ หน้านี้ ซี เอ็ม ซี เลข ซี เอ็ม ซี มีศูนย์กับห้านะคะ สี่ตัวมาสองตัวนะคะ มีศูนย์ มีสี่ มีเจ็ด มีห้านะคะ อ่า สองตัว ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด ค่ะ สามตัว เจ็ด ห้า แปด ค่ะ สวยมาก อ้าว สี่ตัวมาสองตัว มีสอง มีสี่ มีหก มีสี่นะคะ มีสอง แปด หก สี่ นะคะ อ้าว สองกับหกค่ะ สองมาสองแปด สองสี่ สองเจ็ด หกมาหกแปด หกสี่ หกเจ็ด ค่ะ ประมาณนี้เลขพระอาจารย์ค่ะ หน้านี้ เลขพระอาจารย์เห็นสวยให้ที่แปดกับศูนย์นะคะ มีแปดหก แปดห้า แปดเจ็ดค่ะที่เด็ด หกแปดหก เจ็ดแปดห้า ศูนย์แปดเจ็ดค่ะล่างศูนย์สอง ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์หกค่ะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปอ่าหน้านี้ไม่มีอะไรนะคะ ใครแคปได้แคปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะอ่าหน้านี้เลยค่ะ มาหน้านี้เลขน้ำตาเทียนนะคะงวดนี้มีสี่มีเจ็ดมีแปดนะคะใครที่ชอบ สี่ สาม สี่ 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 เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด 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 เก้า แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้าค่ะอ่าข้างล่างนี่ก็แคปได้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ อ่ามาหน้านี้ พ่อกาให้ที่สามมาแรงนะคะงวดนี้จับคู่ตัวที่ได้นะคะ มีสาม ศูนย์ สาม หก สาม แปด สาม หนึ่ง ห้า สาม หก สาม สาม หนึ่งนะคะ สี่มาแรงก็จะมีสี่ สอง สี่ หก สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ เจ็ดค่ะประมาณนี้นะคะ หน้านี้ลูกศิษย์หลวงพ่อนะคะหลวงพ่อเพียงตาค่ะ แคปได้แคปนะคะหน้านี้ข้างล่างค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย ปากแดงนะคะให้ดูทุกหน้านะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ไล่ดูนะคะหน้านี้ค่ะแคปได้แคปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะข้างล่างสุดเลยก็จะมีประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะต่อไปแผ่นสุดท้ายนี่ สีสันสวยงามอาจารย์บางใหญ่นะคะมีศูนย์มีสามมีเก้ามีหนึ่งนะคะ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม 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 เก้า สาม หนึ่ง สามค่ะ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า แปด หนึ่ง แปดค่ะ ชุดนี้มีสาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สามและมีเก้า สามนะคะ ข้างล่างเลยตรงนี้เนน้อยชี้โชคหก แปด หก เก้า หก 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 เจ็ดค่ะ ชุดหนึ่งชุดสาม สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สาม สาม สี่ถ้าสี่ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ อ้าวท้ายปกเลย ท้ายปกของซองก็จะมีประมาณนี้นะคะแคปได้นะแคป แคปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะหมดหน้าจอ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในการทำคลิปด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีถูกหวยมีเงินใช้ เฮงเฮงปังปังขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ